หนึ่งคนเตรียมทีเด็ดอะไรมาฝากเราวันนี้
อากาศมันหนาวเลย
ว่าพอรายการติดต่อไปนี่แบบรีบตอบกลับเลยแล้ว
กินหมูกระทะดีกว่า
ครับ
มีความรู้สึกว่าอยากมามากเวทีนี้เพราะว่า ในชีวิตไม่เคยประกวดร้องเพลงเลย
นี่ผักอะไร
ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะและครั้งนี้
เขาเรียกผักอะไรสลัดเหรอ นี่กวางตุ้ง
กะจะใช้เวทีนี้เป็น
หู เห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทองเยอะมากเลย
เวทีแรกที่ประกวดร้องเพลง แล้วก็เป็นเพลงที่ท้าทาย
กินผักไงดีนะ
มากในชีวิตที่ไม่เคยร้องเพลงอยากจะให้แบบว่า
อากาศมันหนาว
ครูนะคะครูสุนะคะนะคะว่าคนนั้นจริงๆหนูอยากได้คำตอบรับแบบจริงๆว่าตัวเองร้องเพลงได้ประมาณไหน
ครับผม
ค่ะ
โอ้น่าสนใจมากคนนี้นะฮะอีกหนึ่งคนน้องปราง
โอ้
คนนี้นี่มีเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆวันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราไหมครับ
อากาศมันหนาวนะ เลยต้องกิน
ก็วันนี้
อะไรร้อนๆสักหน่อย
ก็จะร้องแบบธรรมดาค่ะธรรมดาบ้างเพราะว่า
ครับ
แล้วก็ร้อนไม่มากเท่าไหร่หรอก
ปกติหนูก็ไม่ปกติอะค่ะ
แล้วยังไงตกลงปกติหรือไม่ปกติ
ใช่หนูเป็นคนไม่ปกติหนูรู้ตัวค่ะวันนี้หนูก็เลยจะมาทำตัวเป็นปกติที่รายการนี้ค่ะ
ครับผม
แต่ดูจากการแต่งตัวแล้วก็ไม่ปกตินะเพราะตั้งแต่แต่ ก็อาจจะการใส่ไข่หรือว่าของปังแล้วก็ปูผ้าสามสีด้วย
น้องอาร์มวันนี้ถือว่าเด็กสุดในทีมเลยวันนี้การเตรียมตัวของเรามาอยู่ทีมนี้แล้วความพร้อม
ก็คือเตรียมตัวมาค่อนข้างที่จะทำการบ้านมาหนักมาก
ฟังไม่ค่อยได้
เพราะว่า
ครับผม
หนูเป็นคนที่ตอนมต้นเป็นการที่ประกวดร้องเพลงแล้วก็คือตอนนั้นเกิดอาการอุบิเหตุค่ะเป็นไข้ไม่สบายก็เลยทุกคนคือคาดหวังกับหนูไว้เยอะมากแล้วทุกคนก็ผิดหวังในตัวหนูซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีปมมาตลอดวันนี้จะมาทำลายกำแพงตัวเองให้ได้ค่ะแล้วก็เอาชนะใจตัวเองให้ได้ว่าตัวเองก็ทำได้
ครับ โอ้โห
ค่ะ
นะครับ
มาแบบคล้ายๆนะฮะอย่างผมเนี่ยผมบอกเลยผมก็ไม่เคยประกวดร้องเพลง
ครับผม
สามครั้งนี้ผมไปเนี่ยโดนบังคับไปครั้งแรกนั่งกินข้าวอยู่แล้วเพื่อนมาหามใส่รถกระบะเอาไปประกวดนะ
ส่วนใหญ่เขาว่าหา